สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพามา ออลองเขียงสร้างนะครับ ตอโมกต้นนี้ผมตอนออกแล้วนะฮะ นะครับ อันนี้ตอนออก ไปได้แล้วก็ จะมาเขียงเลย ถ้าโมกนะผมแนะนำให้ตอนกิ่งกระโดงตรงๆมันจะจัดราก สวยโมกหนูลาเนี่ยมันดีมากๆเลยผมลองแล้วนะครับ ผมทดสอบทดลองแล้วนะฮะการการเลี้ยงการจัดรากก็ง่าย ผมแนะนำให้ท่านจัดรากก่อนแล้วมาลงดิน นะผ่านไปปีสองปีสามปีถ้าลงดินมันจะเร็วมาก สามปีก็น่าจะโอ้โหบึ้มแล้ว นะฮะแต่ทีนี้มันมีเทคนิคการสร้างอยู่อย่างผมไปเห็นสวนบอนไซลุงนิดนะ ท่านปลูกลงดินแบบผมนี่แหละ ลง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 หญ้าก็รกๆนะ แล้วท่านท่านแนะนำว่าจะต้องสร้างไม้โครงสร้างหลักก็คือกิ่งหลักหนึ่งสองสามสี่เขียงไป เขียงไปถึงห้าหกเขียงเจ็ดเขียงก็แล้วแต่ต้น พอหลังจากได้กิ่งหลักแล้วท่านค่อยยกขึ้นมาเลี้ยงในกระมัง ท่านบอกว่ามันจึงจะสามารถสร้างได้ง่ายนะครับนะอันนี้เป็นเทคนิคของสวนลุงนิดนะ ที่ผมไปสวนรีวิวสวนท่านก็ได้มาก็มาแบ่งปันกัน แล้วผมได้ลองนำมาสร้างดูมันก็โอเคอยู่นะเพราะฉะนั้นต้นนี้เมื่อสร้างต่อได้แล้วผมก็จะ นำไปสู่กระบวนการที่จะมาเขียงสร้าง ส่วนตานั้นนะก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วแต่เราประยุกต์เอานะครับนะเดี๋ยวมาดูกันครับผมก็จะ มาเขียงครับ โมกหนูลาตอนนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับเนี่ยประมาณนี้ นะคุณมดก็แบ่งปันมา ผมมาลงดิน ระบบรากมันเป็นรากที่ เอ่อธรรมชาติผมก็เลยมา ทำรากใหม่ มาจัดแบบ ทด นะตัดปังปัง แล้วให้รากมันออกมาใหม่ตรงนี้ก็ให้เป็นโคนไป นะฮะเนี่ยให้เป็นโคนไปเนี่ยผมจะเอาหน้าไม้เนี่ย เนี่ยพยายามตัด ผมจัดทีละครึ่ง นะตัดทีละครึ่งแล้วก็ ก็โอเคอยู่นะครับแก้ไขได้ขนาดนี้ก็ก็โอเค ส่วนฝั่งโน้นผมยังไม่ได้จัดนะครับ นะเดี๋ยวก็สร้างไปด้วยจัดไปด้วย นะครับเอาหน้าไม้ฝั่งนี้ฝั่งโน้นก็เป็นรากธรรมชาติผมก็จะเขียงในช่วงเข้าหน้าฝนนะ นะฮะทดราก นะปลูกลงดินก็โอเคอยู่นะ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกันผมจะจะหาตา นะถ้าเป็นลำนี้ ลำนี้ใหญ่กว่า ลำนี้เล็กถ้าเอานี้กิ่งหนึ่ง นะครับตาก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับปังนี่ ตาคู่นี้ มันก็ออกข้าง คู่นี้สูงไปป่ะ นะถ้าเป็นลักษณะไม้งาม มันมันไม่ใช่คนคู่ฮะมันมันเหมือนคนคู่แต่มันขึ้นมาสูง นะครับถ้าสร้างในลักษณะ เอ่อ ทรงต้นเอี่ยวก็น่าจะได้อยู่ครับเดี๋ยวผมจะเขียงนี่ นะฮะเพื่อที่ ให้แตกก่อน นะฮะช่วงเข้าหน้าฝนนี้ นะผมชอบซูโม่ซูโม่นะ นะหรือจะเขียงนี่ลงนี่ สไตล์เวียดนามนะครับ คือถ้าเขามีสองลำอย่างเงี้ยเขาจะเขาจะปาดออกเลย ปาดตัวนี้ออกทิ้งไปเลยจะไม่ให้มีอย่างนี้ จะไม่เล่นจากง่ามเล่นปาดนี่ นะแล้วก็ ค่อยสร้างตัวนี้เป็นลำต้นขึ้นมานะมันก็เป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งอยู่ที่เราจะสร้างต้นนี้ผมจะเขียงในดินเลย นะครับเขาเรียกว่าสร้างนะฮะในดินเลย สร้างโครงสร้างพอได้แล้วค่อยยกเดี๋ยวผมตัดออกก่อน ให้ดูในรายละเอียดก่อนเพราะว่า เราดูจากหน้านี้นะเข้าไปหน้านู้นไม่ได้ครับเนี่ยมะสังเต็มเลย น้ำทั้งนั้นนะฮะ ใครสนใจมะสังไปสร้างนะครับ ต้นเล็กๆนะยังไม่ได้จัดรากนะครับเนี่ย ครับนี่ผมตัดออกก่อน เสร็จแล้วตัวนี้เหมือนกัน นะเอาออกก่อนดีกว่าครับ จะได้ไม่เกะกะ โหเลื่อยดีครับ นี่เลื่อยคุณมดนะ ท่านให้ผมลองใช้อยู่อันหนึ่ง มันละเอียดดีครับ ของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ อันนี้ครับต้องดูทรง อันนี้หน้า หน้าไม้สันลากรับสวยอยู่ นะครับนะ ไม่ธรรมดาครับตอนนี้ อืม ผมก็จะ เขียงฝั่งนี้ก่อนนะครับ โหเลื่อยดี คมเลยครับนี่ใหม่คมกริบเลย นี่ครับ อันนี้ก็จะให้มันแตกตานี้ตานี้แหละพอมันแตกนี่ นะครับให้มันแตกนี่ครับเนี่ยตาตนข้ามเนี่ย อันนี้ก็สำรองเผื่อเลี้ยงไว้ นะครับส่วนตัวนี้ เอาตรงนี้เลย นะครับ ผมจะให้ตานี้ครับเป็นตา กิ่งหนึ่ง เอาเผื่อนิดนึงนะฮะเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังครับ เดี๋ยวหัวเขียงแห้งเกินไป แต่ถ้าเรารดน้ำทุกวันก็ไม่มีปัญหานะ อันนี้มันอยู่หลังสวนครับมันไกลมือ ถ้าบางทีเรามาไม่ถึง ประมาณนี้ครับ หนีไม่พ้นครับทรงต้นเอี้ยวทรงต้นครู ทรงต้นมาตรฐาน ต้องสร้างนะครับ ผ่านทรงนี้แล้วทรงอื่นง่ายเลยครับ นะจะเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแก่เลย ผมลองสร้างดูแล้วผมโอ้ ทรงอื่นนั้นนะก็ต้องมีพื้นฐานจากทรง ทรงต้นเอี้ยวมาตรฐานของไทยเรานี้แหละ ประเทศอื่นก็ทำลักษณะเดียวกัน มันองค์ประกอบของงานศิลปะครับ มีด้านกว้างด้านลึกนะฮะด้าน ส่วนสูง อือหือสวยครับสวย ทาแผลก่อนได้ประมาณนี้สวยเลยครับ นะ ทาบางนะครับไม่ต้องทาหนา เหตุผลเพราะว่าถ้าทาหนามันเป็นปื้นนะครับ ผมสังเกตนะนะ ทาบางๆก็พอแล้ว เอานะครับ สวยครับสวยไม่ธรรมดาครับตอนนี้ นะเพราะฉะนั้นผมเขียงสไตล์นี้ก็คือ นะ เขียงกิ่งใหญ่ออก จะไม่เอาเป็นไม้งามครับ เขียงกิ่งใหญ่ออกเอาตั้งลำตรงนี้ตั้งยอด โดยให้ตานี้รอตานี้แตก นะต้องการออกมามุมนี้ดึง ดึงกิ่งหนึ่งออกมาตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว เอ่อตัวนี้ ดึงกิ่งสองนี่ นะครับถือว่าอันนี้ตั้งยอดขึ้นมาแล้วเราได้ลำขึ้นมาเลย เอ่อยอดออกมาตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าออกตรงนี้ ก็รอเก็บหัวเขียงแต่ถ้าออกตรงนี้ก็เก็บหัวเขียงบางหน่อย นะพอมันเป็นต้นใหญ่แล้วมันเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วครับ นะก็เอาใน ดินตรงนี้ไปเลย นะไม่ยกขึ้นกระมังนะครับเพราะว่าผมหนุนไว้แล้ว นะรู้สึกว่าหนุนไว้เรียบร้อยนะครับก็จัดรากไว้ ก็จะเอาหน้ารากทางนี้แหละเดี๋ยวพ่อมามาจัดรากอีกทีหนึ่ง นะครับเป็นรากออกธรรมชาติหน่อยๆไม่ใช่หน่อยๆทั้งหมดแหละ <laughs> ก็นี่มาจัดนี่ที่หลังนะครับก็โอ้โหสวยงามสวยงาม นะออกแบบคลาสสิกเลยนะฮะหน้าไม้จะประมาณนี้ นะเดี๋ยวรอติดตามครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ได้เขียงนะสร้างไม้เริ่มต้นนะให้ เอฟ ซี ได้ชมสำหรับมือใหม่เลย นะถ้ามือเก่าท่านรู้อยู่แล้วนะ ถ้า จะเอาตอแบบนี้สร้างตอแบบนี้ก็คือเราไปซื้อตอธรรมชาติมาเสร็จแล้วก็มาตัดราก นะมาตัดรากให้รากเป็นโคนนะปลายรากมันจะออกมาใหม่ นะมันก็จะขยุกขยุยหน่อยแต่ว่ามันมันได้อยู่นะครับ เพราะว่าท่านก็สามารถที่จะ ประยุกต์สร้างนะท่านที่ชอบรากธรรมชาตินะครับนะ เสร็จแล้วนะก็เขียง เขียงแล้วก็สร้างในดินเลยไม้โครงโครงสร้างของกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังสามสี่หน้าห้าหน้าหกหลัง นะแล้วก็ตั้งยอดขึ้นไปนี่ฮะมันได้หกเขียง มันจะสวยมากนะหกเขียงในดินนี้หลังจากได้หกเขียงแล้วเราก็ยกขึ้นไปจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่ อยู่ที่เราการเลี้ยงดูของเรานะละเลยอย่าละเลยต้องมาดูเขาบ่อยๆนะครับนะบำรุงธาตุอาหารผมใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัว นะครับประมาณนี้ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสวนาสร้างไม้ไปด้วย ส่วนมะสังอยู่ข้างหลังผมนี่ นะใครที่ชอบมะสังมีน้ำหน่อยหรือว่าไม้ตัวนี้คลาสสิกมากพอสร้างออกมาแล้วสวย นะผิวมันจะสวยมากเลยมะสังที่จบแล้ว ทีนี้ถ้าท่านต้องการสร้างท่านก็ต้องริดริด ริดหนามเป็นระยะแล้วก็นำไปสร้างจะเป็นทรงอะไรก็แล้วแต่ผมก็บิดไว้บ้างแล้วก็ลงตั้งกระถางเนี่ยใส่ในกระถาง เนี่ยตั้งลงดินไว้ รากเขาก็จะทะลุแบบเนี้ย เนี่ย นะฮะท่านท่านใดต้องการนะนี่ ดินมันหมดเลยครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ผมผมก็บิดนะลองสร้างดูเห็นเขาสร้างก็อยากสร้าง พอนำมาจริงๆมันมันไม่มีพื้นที่เนี่ย นะมันสามารถที่ทำรากแบบนี้ได้นะฮะ พอเลี้ยงให้ได้โคนขนาดแขนขนาดขาเนี่ยท่านก็ปังแล้วก็เขียงสร้างนะครับ เป็นไม้ที่เสริมรากได้ง่ายนะครับเสริมรากเสริมกิ่ง นะทาบกิ่งได้ง่ายท่านก็ลองมาดูนะ ผมให้ฟรีนะครับมาท่านมาดึงเอาเลย นะขุดไม่ยากหรอกนะรากมันทะลุลงพื้นก็ดึงดึงแล้วท่านก็ไปชำแช่น้ำไว้นะครับไม่ตาย นะก็เอาอย่างนั้นเลยละกันนะครับ สร้างโมกหนูลา แต่ลงท้ายด้วยมะสัง <laughs> น้ำมะสังมีเยอะครับต้นเล็กท่านมาเอากันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันครับสวัสดีครับทุกท่านครับ